อะไรอ่ะ ตอนเนี้ยมารู้รูปที่นั่ง เนี่ยมันมาสองอย่างอย่างนี้แหละ แต่เวลาใดที่มีแต่ความรู้สึกเฉยๆมารู้กายที่นั่งมันไม่ได้รู้ว่าเป็นรูปอะไรอ่ะอันนี้ก็มีแต่ความเพียรกับสติ มันจะมาอย่างนี้ก่อนนะแล้วต่อมาพอมีความรู้สึกตัวสัมปชัญญะมาก็จะรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง มันต้องเอาความเข้าใจไปใช้แล้วก็ไปเรียนรู้กับสภาวะสองอย่างนี้ นะเวลามีความเพียรกับสติเขาก็จะระลึกรู้อยู่แต่ที่กาย ยืนเดินนั่งนอนเฉยๆนะ แต่เวลาใดมีสัมปชัญญะ ปัญญาเขาก็จะมารู้สึกตัวในรูปที่ยืนรูปที่เดิน รูปที่นั่งรูปที่นอนเนี่ยความรู้สึกตัวก็จะมีอย่างนี้ แล้วบางทีพอมีก็ แวบๆเดียวอ่ะมันรู้แต่แตะพิ้วๆหมิ่นๆหลุดง่ายนะ ตัวความรู้สึกตัวตัวเนี้ยสัมปชัญญะตัวเนี้ย แค่มารู้สึกตัวในรูปที่นั่ง แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปอื่น
เดี๋ยวก็ไปฟุ้งอีก
อาจจะฟุ้งไปก็ได้คิดไปก็ได้ ไปทางตาทางหูก็ได้แล้วแต่อารมณ์ไหนมา หรือลมพัดมารู้สึกเย็นหรือร้อนเขาก็ไป แล้วก็มาใส่ใจความรู้สึกตัวใหม่ อันนี้มันต้องมาฝึกบ่อยๆก็เหมือนกับการลับมีด แต่ต้องรับให้ถูกวิธีนะ มีดถึงจะคมรับไม่ถูกวิธีมีดก็จะทื่ออย่างเงี้ย ไอ้ความรู้สึกตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันเวลารู้สึกตัวเนี่ยมันจะรู้สึกแต่แตะพิ้วๆหมิ่นๆหลุดง่าย และมันก็ไวกับการรับอารมณ์มาไหนมามันก็ไป แล้วเดี๋ยวก็มารู้สึกตัวใหม่ นะมาใส่ใจตรงนี้ใหม่เหมือนการลับมีดนั่นแหละแล้วก็รับให้ถูกวิธี แล้วต่อไปมีดคือ สติปัญญาเนี่ยเขาก็จะคม แล้วก็สามารถจะรู้ได้ไว นะรู้ได้ไกลรู้ได้ชัดเจนอันนั้นเอง แต่ตอนแรกๆอาจจะรู้ไม่ชัดเจนอะไรหรอก รู้ต่างกับที่เขาไม่รู้เท่านั้นเอง เนี่ยพอเสียงมาปั๊บเขาก็ไป แล้วก็มาใส่ใจความรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง เนี่ยยกตัวอย่างอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวพอเสียงมาได้ยินปั๊บเขาก็มารู้เรื่องเสียงนี้แล้วเดี๋ยวก็มาใส่ใจความรู้สึกตัวในรูปที่นั่งใหม่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ไปทางตาทางตานี้เดี๋ยวก็มาใส่ใจในความรู้สึกตัวในรูปนั่งนี่เป็นการคล้ายๆกับฝึกฝน อบรม เจริญสติปัฏฐาน หรือเจริญวิปัสสนา ต้องลองอย่างนี้ก่อนแล้วต่อไปพอเขาคุ้นเคย พอรู้ว่าเขาไปทางไหนแล้วเดี๋ยวก็กลับมารู้สึกตัวได้ เช่นพอรู้สึกเอาไปทางตานะ รู้สึกตัวไปทางหูนะแล้วก็มารู้สึกตัวในรูปที่นั่งนอนยืนเดินตรงอารมณ์ปัจจุบันตรงนั้น นะ แต่ตอนแรกอ่ะมันยังรู้เป็นนามเห็นนามได้ยินอะไรอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันรู้แต่ว่ามันไปทางตา เอาเสียงมาไปทางหูอย่างเงี้ยรู้แค่นี้ก่อนส่วนความรู้สึกตัว เขาก็มารู้สึกตัวในกำลังที่ยืนเดินนั่งนอนตรงนั้น ไม่รู้ว่าเข้าใจความหมายสิตรงนี้ไหม ถ้าหากว่าไม่เข้าใจก็ สอบถามได้หรือสงสัยตรงไหน จริงๆมันไม่ยากอะไรหรอกเราเข้าใจแล้ว
<chuckles> แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าได้ฟัง พระอาจารย์พูดเยอะมากเลยค่ะ
จริงๆก็พูดซ้ำๆเพื่อให้โยมฟังแล้วเข้าใจ
เลย อาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
เดี๋ยว จริงๆนะอาตมาก็พูดซ้ำไปซ้ำมานี่แหละ แต่ถ้าพอเข้าใจปั๊บมันก็จะสื่อมาได้เลย โยมรู้สึกอย่างเงี้ยแล้วก็เล่ามา แล้วก็จะรู้ได้เลยว่าเข้าใจถูกหรือยัง
ค่ะ
เนี่ย แล้วโยมฟังไปแล้วเราเข้าใจยังไงต้องเข้าใจขั้นการฟังก่อนนะฟังเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ให้ถูกตรงนี้แหละ แต่ถ้ายังฟังแล้วยังไม่เข้าใจยังสงสัยก็สอบถามได้
ค่ะ
และยังเอาไปใช้ไม่ถูกอีกก็มาสอบถามความเข้าใจกันใหม่ได้
ค่ะ
เนี่ยจุดประสงค์ของการ สนทนาธรรมสอบถามความเข้าใจตรงเนี้ย ถ้าอุปมาก็เหมือนกับทางสายเอกสติปัฏฐานเนี่ย ความเพียรสติสัมปชัญญะตรงเนี้ย อันนี้เป็นเขาเรียกองคุณของสติปัฏฐานต้องเข้าใจจุดนี้ ถ้าเป็นการขับรถ ก็คือเข้าเลนให้ถูกก่อน สติปัฏฐานเนี่ยเป็นทางสายเอกนะเอกายโนอยังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยาเนี่ย แต่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางสายเอกทางสายเดียว นะ ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยกำจัดอภิชฌาและโทมนัสจะได้ในโลก นะแต่ต้องเข้าทางให้ถูกก่อนไง ที่อาตมานำเสนอเนี่ยเพื่อจะให้โยมเข้าทางให้ถูกก่อนเท่านั้นแหละ แล้วก็ต้องเอาความเข้าใจไปใช้ในการปฏิบัติ เนี่ยพอเสียงนกร้องปั๊บประสาทหูยังดีมันก็ได้ยินเลย แล้วเวลาโยมคันหรือว่าเกาหรือว่าเวลาเสยผมเนี่ยโยมเคยรู้ไหม
ลง
เคยรู้ไหม ไม่รู้ละมันทำแบบนี้นะแต่มันรู้ไหมว่ามันมีทุกข์ บางทีมันไม่รู้หรอกมันทำด้วยความเคยชินก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่จะรู้ได้นะ แล้วก็เวลา <coughs> ฟังตรงเนี้ย มันไปอื่นบ้างไหมตั้งแต่มาฟังเนี่ยมาสนทนาเนี่ยเห็นใจไปอื่นบ้างไหม
มี
เนี่ยเสียงมาเนี่ยไปไหม
ไป
ใช่ไหมเนี่ยแล้วบางทีคิดไปฟุ้งไปมีไหม
มี
ถ้ามีอย่างเงี้ยใช้ได้ให้รู้ แล้วก็กลับมาใส่ใจใหม่ มาใส่ใจที่ความรู้สึกตัวแล้วมันจะรู้สึกว่าฟังแล้วมันไม่ต่อเนื่องกันหรอก ทำไมไม่ต่อเนื่องอ่ะเอาเดี๋ยวเสียงมาก็ไปทางเสียงเดี๋ยวฟุ้งไปก็ไปคิดนึกปรุงแต่งมันก็ไป และที่ฟังอยู่เนี่ยมันเลยไม่ต่อเนื่องกันหรอก อาตมาเคยเห็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมเราฟังแล้วไม่ต่อเนื่อง อ๋อมันมีอารมณ์อื่นมา ใช่ไหม เพราะตอนนั้นอาตมาอยู่สำนักวิวัตตะวัดเขาสนามชัยตอนนั้นอาจารย์ปานีก็ยังอยู่ ก็คุยสนทนาธรรมกันเนี่ยคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้น อาตมาก็ฟังอยู่ และอาจารย์ปานีก็จะโยนมาให้อาตมาเอาท่านมหาตอบ โยมถามมาให้อาตมาตอบอาตมาก็ต้องนึกคำถามนึกคำตอบบางทีตอบไปแล้วบางทีมันยังมีคำถามอีก แล้วก็เลยฟังที่โยมอาจารย์ปานีพูดมันไม่ติดต่อกัน ต่อมาจึงรู้ว่าอ๋อที่ไม่ติดต่อ เพราะว่า มันมีคำถามมีคำตอบอยู่ในใจแล้วก็คำถามคำตอบที่โยม อาจารย์ปานีจะคอยโยนมาให้อาตมาตอบอีกแล้วก็คำถามคำตอบของอาตมาก็จะถามต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยฟังไม่ต่อเนื่องอย่างนี้นะ แล้วก็ คิดนึกปรุงแต่งอีกฟุ้งซ่านอีกเนี่ยไปทางตาทางหูอีกเนี่ยมันก็เลยเรื่องราวต่างๆไม่ต่อเนื่อง ต่อมาก็เลยเรียนรู้ว่าอ๋อมันไปอย่างนั้นมันมาอย่างนี้นะเหมือนที่อาตมานำเสนอไปเมื่อกี้ว่าพอเวลารู้ไปทางตา ก็มาใส่ใจที่ความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นั่ง หรือไปทางหู เนี่ยก็มาใส่ใจที่ความรู้สึกตัวมารู้รูปที่กำลังยืนหรือกำลังเดิน เนี่ยพูดถึงถ้าอยู่ที่เรือนปีกวิเวกนะก็มาเรียนรู้ตรงนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ใช่ไหม และเรื่องอาหาร การกินอะไรตัวนี้มีปัญหาไหม
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีปัญหานะ ถ้ามีอะไรก็คุยกับแม่ครัวเขา
แต่ว่าไม่
แล้วทานอาหารกี่มื้อ2หรือ3
สองค่ะ
ต้องบอกเขา
แต่ว่าไม่ชอบกินเนื้อสัตว์เยอะชอบกิน
เอาบอกเขาต้องบอกเขาเพราะเขาไม่รู้อ่ะ
ชอบกิน
เขาจะจัดให้ทุกเรื่องที่เขาจะคิดว่าจะอันไหนมันดีอ่ะ
เพราะว่าบางทีเขาให้เนื้อสัตว์ไปเยอะอะ
ต้องบอกเขาบอกว่าเว้นตรงนั้นนะ ที่มันแสลงต่อโลก
ชอบกินผัก
จัดแล้วเปลืองยาอย่างเงี้ยอาตมาก็จะบอกเขาอันนี้ไม่สะดวกนะ เช่นเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนอันนี้ไม่สะดวกต้องบอกเขาอันไหนที่แสลงต่อโลก พอเอามาก็บางทีก็
แต่ว่าถ้าอาหารเหลือเรา
ทิ้งเลยไม่ต้องไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรทั้งนั้นนะ
ทิ้งเลยล่ะค่ะ
ทิ้งเลย นะ พอถ้าไปห่วงไปกังวลไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอีกก็ไม่สะดวก ที่นี่มีแมวอยู่ 2-3 ตัวอยู่นะ
เดี๋ยวเขามารบกวนเรา
เดี๋ยวเขาก็มารบกวนพันแข้งพันขานะ ไม่เลี้ยงอาตมาก็ไม่เลี้ยงเหมือนกัน ใช่ไหม เหลือก็ทิ้งนะทำปุ๋ยโคนต้นไม้อะไรไป แล้วเดี๋ยวหมาแมวอะไรเขาเจอเขาก็กินเขาเอง หรือมดอะไรอย่างเงี้ย ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย เพียงแต่บอกแม่ครัวว่าอย่างนี้ไม่สะดวกนะไอ้นี่มากไปนะก็บอกเขาแล้วกัน แต่ถ้าเหลือจากนั้นแล้วก็ มันก็ทิ้งแล้วกันหรือถ้าไม่พอก็บอกเพิ่มเนี่ยบอกได้ ใช่ไหม บอกได้แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่วิบากแล้วกัน
แต่เกรงใจเขาเดี๋ยวเนื้อสัตว์
อันไหนที่มันไม่สะดวกอ่ะอาตมา
เรา
ที่มันแสลงต่อโลกที่มันเปลืองยาก็ต้องทิ้ง บางทีบอกก็แล้วเขาก็เอามาอีกก็ทิ้งอย่างนั้นนะฮะ ไม่บอกบ่อยๆนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ประมาณในเรื่องอาหารนี่ก็มีน้อยนะ ของพระนะ มีงบประมาณน้อยต้องได้จากบิณฑบาต ของโยมก็มีบ้าง แต่ไม่เป็นไรเอาเท่าที่มี ไม่มีก็อดนะ และอย่างอื่นมีบ้างไหม เรื่องอาหารนี่เคยเห็นมันหิวบ้างไหม
เห็นอะไรนะคะ
รู้สึกหิวบ้างไหม
อ๋อก็มีค่ะมีหิว
ตื่นนอนขึ้นมา มีอะไรเป็นอารมณ์ตรงเนี้ย มีปวดเมื่อยหิว กระหายหนาวร้อน
มีปวดเมื่อยบ้าง
มีใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ มีวันหนึ่ง <laughs> นอนตกเตียงด้วย
อ๋อ
นอนตกแล้วเป็นแผลเนี่ย
อ๋ออาจจะไม่คุ้นเคยกับเตียงที่นี่
ไม่ คือเตียงไม่ได้เอาไปชิดกับผนังไงฮะวันแรก
อ๋อเลื่อนก็ได้เนี่ย
ก็เลยวันหลังเลื่อนไปแล้ว
อืม
แล้วก็มีมดเยอะก็ มีมดเยอะอะก็
อืม
ว่าจะ แต่เอาแป้งไปโรยโรยโรยนะ
เอาแป้งโรยไป
แต่บางทีมันขึ้นไม่กัดบนเตียงแสดงว่ามันยังไม่มีอะไรที่ขาเตียงมันเลยขึ้นได้
อ๋อ มันอาจจะต้องเอาน้ำรองใช่ไหม
หรือว่าเอาภาชนะอะไรไปรองแล้วใส่แป้งไว้
ใช่
มดเขาจะกลัวแป้ง
เอาถ้วยก็ได้ถ้วยที่ใส่ขาเตียง
แล้วก็ไอ้สายที่ต่อจาก ไอ้ซิงค์ล้างจานเนี่ยที่ต่อลงไปลงท่อข้างล่าง
ท่อน้ำทิ้ง
มันหยด แสดงว่ามันต้องรั่วแก้ไขได้ไหมคะตรงนี้ซื้อสายมาใหม่แล้วแก้
เดี๋ยวต้องให้พนัสไปดูเพราะว่าจะรู้ว่าบางทีมันอาจจะเปลี่ยนได้แก้ได้
น้ำหยดแล้วทีนี้เขาคนเก่าเขากระมังไปลองอะค่ะ
อ๋อใช่
แล้วพอเปิดแล้วมันเหม็น
อาจจะเกี่ยวกับท่อมันเสื่อม เพราะที่ห้องอาตมาก็เคยเป็นแล้วก็ให้ท่านนัทก็ไปดูก็บอกมันต้องเปลี่ยนใหม่
ค่ะถ้าเปลี่ยนสายตรงนั้นน่ะน่าจะได้
เปลี่ยนใหม่ได้เดี๋ยวลองให้ท่านไปดูอีกที เพราะท่านจบช่างสารพัดช่างมานะ เดี๋ยวให้ท่านไปดูลองช่วยดู ตรงนี้มันต้องช่วยกันเพราะว่าน้ำถ้ามันหยดทั้งวันทั้งคืนมันก็เยอะเหมือนกันเอากระมังรองบางทีก็เยอะ
แล้วมันเหม็นด้วยมันอยู่ในตู้ซิง
เดี๋ยวลองให้ท่านไปดูว่าจะ ใช้ ต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนนะ
ซิงค์ล้างจานอยู่นอกห้อง
ล้างจานอยู่นอกห้องใช่ไหม
อยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ
อ๋ออยู่ในบ้านเลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวให้ท่านไปดูว่าจะต้องทำยังไงซ่อมได้ไหมหรือเปลี่ยนใหม่
ท่านนี่คือช่างไม่ใช่พระใช่ไหมคะ
หมายถึงยังไง
ช่างที่จะไปซ่อมเนี่ยคือช่าง
พระองค์เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
องค์เนี้ยเป็นจบจากช่าง
อ๋อ
ให้ท่านไปช่วยดูได้ส่วนช่างข้างนอกเนี่ยเราต้องไปจ้างเขามา แล้วเราไม่รู้ว่าจะไปจ้างใครด้วย
อ๋อ
เราไปติดต่ออะไรก็ไม่ได้ไม่มีเบอร์ไม่มีรถไม่มีอะไรลำบากพระนัดนะท่านช่วยทำได้ เพราะท่านเคยทำ เรื่องนี้อยู่เรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ย
ค่ะ
ท่อน้ำประปาอะไรต่างๆเนี่ยก็ ให้โยมไปหามาแล้วท่านก็มาต่อท่านทำได้ พวกซิงก็ทำได้เนี่ย แต่มายังให้ท่านหาซิงมาเนี่ย ข้างนอกอะนะมันไม่มี ก็ไปหามาทำ เดี๋ยวให้ท่านไปดู นะว่าจะต้องซ่อมหรือจะต้องเปลี่ยนจะต้องแก้ยังไง แล้วก็ไฟอ่ะไฟมีครบไหม
ไฟดวงที่หน้าบ้านดับ
ข้างนอกใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านดู แต่ว่าบันไดมันยังไม่มีนี่มันต้องมีบันไดใช่ไหมมันสูง กำลังจะสั่งบันไดอยู่เนี่ย อาจจะเนี่ยวันที่ 5เดี๋ยวท่านกำลังให้ท่านสั่งอยู่
อืม
ต้องมีบันไดตรงนั้นนะ ถ้าพูดถึงไฟฟ้า เพราะว่ามันเคยมีแล้วก็โยมก็มาทำช่างมายืมท่านนัด เสร็จแล้วยืมเสร็จแล้วก็เอาไปด้วย โยมแดงถามหาก็บอกไม่ได้เอาไปเนี่ยก็เลยไม่มีใช้แต่เนี้ย ก็เลยต้องสั่งใหม่เดี๋ยวนี้นะ เห็นว่าจะต้องสั่งทางร้านอะไรนะ ให้เขาส่งมาให้ อันนี้ต้องรอบันไดก่อนเพราะมันสูงอ่ะ อย่างอื่นมีไหม เดี๋ยวให้ท่านไปดูเรื่องน้ำเรื่องไฟ
ค่ะ
นะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีก็เลิกแค่นี้นะขอความผาสุกความเจริญความมีสติปัญญา ปฏิบัติธรรมได้สะดวกเป็นไปเพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สาธุสาธุสาธุ วันนี้เอาเท่านี้